สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง YouTube พันเอกพันโท PK Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปคุยกับ คู่มวย กระแสคู่มวยประวัติศาสตร์นะครับ ระหว่าง ผู้พันวิทย์นะครับ หรือว่ายอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรนะครับกับ เมธีนะครับ ดารานะครับ ที่ว่าจะได้ชกกันหรือไม่ได้ชกกัน เดี๋ยวไปไปฟังคำจาก ผู้พันยอดนะครับ หรือว่ายอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรไปกันเลยครับ สวัสดีครับผู้พันครับ
ครับนะครับ
ตอนนี้ก็มีข่าวมีกระแสว่าระหว่างคู่ผู้พันกับ เมธีเนี่ย ได้ชกกันบ้าง จะไม่ได้ชกกันบ้าง จะได้ชกกันหรือไม่ได้ชกกัน ผมว่าอยู่อยู่ที่อยู่ที่ฝั่ง พี่เมธีแล้วล่ะ
ก็ก็พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้นัดกันบ่ายสองโมงที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนสิบโมงก็นัดกันที่กกทการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะทำบัตรมวย
ครับผม ครับ
ทำบัตรอนุญาตนักมวย
ครับ
แล้วก็พอหลังจากนั้นก็จะไปราชดำเนินไปแถลงข่าว
ครับ
แล้วก็วางมัดจำกันครั้งละหนึ่งล้าน
วางมัดจำกัน
ครั้งละหนึ่งล้านจะชกหรือไม่ชกก็วัดกันพรุ่งนี้ครับ
วัดกันพรุ่งนี้
ครับ
ก็คือตกลงกันไว้ที่น้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ ใช่ไหมครับผู้พัน
เจ็ดสิบสี่กิโลแล้วก็มีสัญญาเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขาเขียนสัญญาออกมาแล้ว
ครับ ครับ แต่น้ำหนักตัวผู้พันเนี่ยไม่ถึง เจ็ดสิบสี่ ใช่ไหมครับ น้ำหนักผู้พัน
อ่าผมก็ไม่ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงแต่คือจะทำขึ้นไปใช่ไหมครับ
จะทำขึ้นไปให้ได้เจ็ดสิบสี่ครับ
แต่ของเขาก็ต้องทำทำลงมา
เขาก็ทำลงมาเพราะว่ามวยคู่นี้มันจะได้เสียตรงที่น้ำหนัก
ทำลงมา ครับผม
เพราะเขาใหญ่กว่าผมแล้วก็หนุ่มกว่าผม
ครับ
แล้วความเป็นมวยเขาก็เป็นมวยไม่ใช่ไม่เป็นนะเขาก็เก่งนะ
ครับ ครับ เขาก็มีพื้นฐานสากลเนาะ
เขาแค่มีพื้นฐานสากลเก่งเขาเก่งครับ
ครับ ครับ
ก็วัดกันที่น้ำหนักเขาลดลงมาถ้าเขาไม่เหนื่อยเขาไม่เพลียก็เขาก็อาจจะได้ชนะก็ได้
ครับ ถ้าถ้าคือเขาทำได้นี่ก็ได้ชกล้านเปอร์เซ็นต์
อ่าได้ชกล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าเขาทำได้ครับ
ครับ คือพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่
พิสูจน์
พิสูจน์
พิสูจน์ว่าจะได้ชกหรือไม่
ครับผมก็คือนี่นะครับจากผู้พันวิทย์ครับ หรือว่ายอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรนะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับผม ครับ